ได้ปุ๊บเราเผาเลย ไม่ต้องรอ วัน โอ้โห เป็นอย่างนี้เลยอะ
โอ้ยเต็มปาก
นี่คือพิษปลาชะโดเหรอ เผาหัวจริงๆ อัดขึ้นมาแล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว โอ้ ไซส์สวย ไซส์2ไม่ต่ำ เอ้ย สุดยอดสุดยอด นี่ กัดปลายปลากระเฉดเลย
มาในเช้าไม่เสียเที่ยวเลยวันนี้ สวยสวยสวยไส้สวยสวย
สุดยอดฝีมืออ่อนก็มีเผา ได้ปุ๊บเราเผาเลยไม่ต้องรอ วันๆการงานไม่หาทำหาแต่ตีปลาอย่างเดียว ไซส์โอเค เผาใช้เวลาน่าจะประมาณ2 ชั่วโมงสุก เผาต้องแบบนี้ธรรมชาติอย่างนี้ สุดยอด ฝีมืออ่อนก็มีเผา จัดไป โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โหแตกแล้วแตกแล้ว หลังแตก เลยสุกแล้วสุกแล้ว
สดสดอุ้ย
โอ้ยน้ำหกน้ำหก
แตกน้ำแตกน้ำแตกแล้ว
นี่แหละอย่ามันแห้งเกินแห้งเกินมันจะไม่ค่อยอร่อยชะโดอ่ะ มันต้องแบบน้ำอย่างนี้เออนั่นแหละวางเลย เอามีดผ่าหลังเลย
โอ้ ย วันนั้นก็3 คน
นี่เสียเอ
อืม
เสียเอกับป๋าจงเฮ้ยป๋าโจ
อุ้ย
อะไรวะ
โอ้โหไม่ต้องใช้มีดโอ้โหเป็นแผ่นเลยอย่างนี้เลยอ่ะ
อ๋อ
สุดยอด พอแล้วพอแล้วแค่ก็สุดยอดแล้วโอ้โหเอาให้มันสุดไปเลยพอ โจจัดสักคำดิ
ให้จัดที่ จัดที่ก่อน
ที่ทาง
เจ้าที่ก่อนว่าเจ้าที่ก่อนเดี๋ยวค่อยจัด น้ำจิ้มหน่อยนะ
กิน เยอะๆหน่อย
โอเค
เก็บเบียร์มา
เอาเลยเอาเลย
ได้ยัง โอเคไหม
โอเคเลยจัดเลย ต้องรอแล้ว
จะทำไมรอเลย
นี่คำใหญ่ๆเลย นี่มันต้องกินอย่างนี้
วางกินหมูกินเป็ดกินไก่ไปแล้ว
เร็วน้ำจีนนี่ต้องอย่างนี้นี่
สุดๆเลย โอ้ยมันจะเต็มปากแล้วมันแล้ว
จัดไป นั่นแหละ มันต้องอย่างนี้นั่นแหละ
อืม
สุดยอดไหมสุดยอดไหม มันต้องอย่างนี้ สุดยอดมันต้องอย่างนี้นี่ฝีมืออ่อนก็มีเผา
หลายวันแล้วไม่ได้กิน
อีกคำอีกคำหนึ่งคำหนึ่ง
มันเยอะอ่ะ
นี่ ได้เลยทีละทีแล้วโอ้โหพุง
ผมมาโดดสวดรวดอันนั้นก็ยัง หกเนาะ
พุงอย่างใหญ่
เออเว้ย
ไอ้ยา โอ้ย เผาหัวแล้วเนี่ยเผาหัวจริงๆไหม้หมดแล้วเผาหัวจริงๆ ใครบอกว่าปลาชะโดไม่อร่อยกินได้ทุกส่วน นี่อาปากกว้างเลย